มื้อนี้ผมจะพาพ่อแม่พี่น้อง มาชม มาเที่ยว มาเบิ่งความสวยงามของวัดอรุณ จะมีความสวยงามจั่งใดกะไปชมกันครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ วันนี้ผมมาพาพี่น้องป้องปายมาเที่ยวชมความสวยงามของวัดอรุณครับ หรือว่าวัดแจ้งครับ ด้านหลังผมนี่ก็คือยักษ์วัดแจ้งพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเที่ยวชมพระปรางครับ ไปกันเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถ้ามาบองนี้แล้ว มีมาถ่ายคู่กับยักษ์วัดแจ้งนี่กะส่ำกับมามีฮอดพี่น้องครับ ยักษ์วัดแจ้งครับ
ตอนนี้ผมก็กำลังย่างเข้าไปที่หน้าวัดครับ ที่จะไปอุโบสถครับ ก็จะเฮากะจะเห็นยักษ์ยืนอยู่ในนี้แหละพี่น้องครับ จะเป็นยักษ์สองตน นี่ครับ อีกตนหนึ่ง นี่คือเรียกว่ายักษ์วัดแจ้งพี่น้องครับ ตั้งตระหง่านสวยงามอยู่หน้าวัดครับ หลังจากที่ผ่านยักษ์ไปแล้วกะเข้ามาทางนี้ปุ๊บ จะเป็นอีกชั้นหนึ่งครับ ก็จะถึงอุโบสถของวัดอรุณครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปแต่งชุดไทยสวยงามครับ พี่น้องครับ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ตื่นตาตื่นใจ ตอนนี้ผมก็เข้ามาฮอดอุโบสถของวัดแจ้งเรียบร้อยแล้วครับ สวยงามขนาดพี่น้องครับ มื้อนี้กะอากาศกะเป็นใจครับ ฝนก็ไม่ตก จะแดดแหน่จักหน่อยครับ นี่คือบริเวณโดยรอบของอุโบสถ วันนี้นี่อากาศก็เยอะฮ้อนแน่จักหน่อยพี่น้องครับ จะมีแดด สวยงามครับ
นี่คือบริเวณหลังอุโบสถครับ อยู่บริเวณหลังอุโบสถ จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเต็มเลยครับ อันนี้จะเป็นพระปรางของพี่น้องครับ พระปราง
นี่ครับ สวยงามขนาดพี่น้องครับ มุมนี้ก็จะมีเห็นยอดของพระปราง จะมีนักท่องเที่ยวครับ มาถ่ายรูป แต่งชุดไทยถ่ายรูป สวยงามครับพี่น้องครับ นี่ก็คือทางย่างไปพระปรางครับพี่น้องครับ ระหว่างทางย่างก็จะมีเป็นแบบนี้แหละครับ ปลูกต้นไม้ อีกข้างหนึ่งก็อย่างสวยงามเลยครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรั้วของพระปรางครับ นี่คือบริเวณรอบด้านนอกครับ สวยงามขนาดเลยพี่น้องครับ ว้าว สวยงามมากเลยครับทุกคน เข้ามาแล้วก็สวยเลย มีนักท่องเที่ยวนี่เต็มเลยครับ ถ่ายรูป
ครับ มีนักท่องเที่ยวแต่งชุดไทยมาถ่ายรูปเต็มเลยครับ มีแต่ ถึงเฮามา เฮาฮอดพระปรางแล้วครับ เต็มเลยครับ มีแต่นางฟ้านางสวรรค์พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาขึ้นไปทางเทิง วัดอรุณครับพี่น้องครับ สวยงามขนาดพี่น้อง นักท่องเที่ยวเพิ่นก็เต็มเลยครับ มาถ่ายรูป ใส่ชุดไทยถ่าย โอ้ เป็นตาออนซอนพี่น้องเอ้ย
นี่คือถ่ายจากมุมข้างบนครับพี่น้องครับ มองลงมาข้างล่างก็จะมีนักท่องเที่ยวถ่ายรูปเต็มเลย ย่างรอบบริเวณด้านข้างขององค์พระปรางครับ นี่คือบริเวณโดยรอบครับ ทางก็จะแคบๆ ครับ เดินสวนกันก็ต้องหลีกกันครับพี่น้องครับ นี่จะทางแคบๆ โดยรอบนี่ก็กว้างอยู่พี่น้องครับ แล้วก็มีทั้งความสวยงาม บริเวณโดยรอบ จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเป็นจุดเป็นจุดเลยครับ จะมีช่างภาพบริการถ่ายรูปเพื่อนักท่องเที่ยวครับ ช่างภาพมืออาชีพ ผู้เพิ่นมีได้จ้างนักช่างภาพก็ถ่ายกันเองก็สวยงามครับ นี่คือ
ลงจากข้างล่างครับทุกคนครับ ครับ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็เต็มเลยพี่น้อง บ่ฮู้จะสรรหาคำเว้าแนวเลยครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติเต็มเลยครับ แต่งชุดไทยถ่ายรูปสวยงาม ไปทางใดก็มีแต่นางฟ้านางสวรรค์พี่น้อง
ว้าว มุมนี้จังสวยงามเลยครับทุกคน โอ้โห สมเป็นวัดอันดับ 1 ของไทยจริงๆ ครับ แหล่งท่องเที่ยวอันดับ 1 ของไทยเลยครับ
พี่น้องครับ นักท่องเที่ยวก็ถ่ายรูปเต็มเลยครับ ชุดไทยดังไกลไปทั่วโลกเลย
นี่ถ่ายจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนครับพี่น้องครับ ว้าว สวยงามขนาดพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ถ่ายรูปเต็มเลยครับ ชุดไทย มีนะ มองไปทางไหนก็มีแต่ชุดไทยครับ สวยงามจริงๆ เลยครับทุกคน ชุดไทยดังไกลทั่วโลก ตอนนี้ผมก็ออกมาข้างนอกแล้วครับ แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวออกมาถ่ายรูปตามจุดต่างๆ ของบริเวณด้านนอกของพระปรางครับ นี่ครับ นั่นก็คือนักท่องเที่ยวต่างชาติครับ มองจากข้างนอกออกไปข้างในนี่ก็สวยงามเลยทุกคนครับ ตั้งตระหง่านสวยงามขนาดครับ นี่ก็คือนักท่องเที่ยวเพิ่นถ่ายรูปด้านนอก เอาวิวด้านในครับทุกคนครับ อันนี้จะเป็นทางออกครับ แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาเต็มเลยทุกคนเอ้ย นี่ครับพี่น้องครับ นี่ก็คือร้านน้ำร้านกาแฟครับ เป็นด้านนอกก็ยังมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาตลอด ย่างไปทางใดมาทางใดก็มีแต่ชุดไทยครับ โอ้ ยังหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆ อยู่ครับ จะมาถ่ายรูปบริเวณด้านหน้า จุดนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์ของวัดแจ้งครับ นี่ครับ จุดนี้จะเป็นจุดไฮไลท์เลยครับ ของวัดแจ้ง มาขนาดว่าสายแล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆ ครับ ใส่ชุดไทย เบิ่งครับพี่น้องครับ เต็มเลยครับ บริเวณด้านหน้าของวัดอรุณครับ ผู้ใดมาปุ๊บก็จะต้องมาถ่ายรูปจุดนี้จุดแรกก่อนครับ ถ่ายรูปคู่กับยักษ์วัดแจ้งก่อนครับ เพราะว่าเพื่อมาเช็คอินนะฮะ ถ้ามาวัดแจ้งแล้วต้องมาเช็คอินอยู่หน้ายักษ์จุดนี้ครับ
ครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังอกแรงใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอปิดคลิปส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ปิดคลิปที่พระปรางค์วัดอรุณครับ สวัสดีครับผม